สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูปิ๊กอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนเรื่อง การละลายของสารในน้ำค่ะ การละลายของสารในน้ำคืออะไร เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ การละลายของสารในน้ำก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการนำสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมาผสมกัน แล้วสารที่ผสมละลายเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองค่ะ ซึ่งสารละลายจะจัดเป็นสารเนื้อเดียวกันที่มีองค์ประกอบสองอย่าง ได้แก่ ตัวทำละลาย และตัวถูกละลายนั่นเองค่ะ ตัวทำละลายก็คือสารที่มีปริมาณที่มากกว่า ส่วนตัวถูกละลายก็คือสารที่มีปริมาณที่น้อยกว่า ซึ่งนำสารสองชนิดนี้มาผสมกันแล้วนะคะ เราจะเรียกว่าสารละลายนั่นเองค่ะ ซึ่งการละลายของสารในน้ำสามารถจำแนกโดยการใช้การละลายของน้ำเป็นเกณฑ์ สามารถจำแนกได้สองประเภทได้แก่ สารที่ละลายในน้ำได้ และสารที่ละลายในน้ำไม่ได้ค่ะ สารที่ละลายน้ำได้ก็คือสารที่สามารถละลายในน้ำรวมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เกลือ ละลายในน้ำก็จะออกมาเป็นน้ำเกลือนะคะ ตัวอย่างถัดไปก็คือน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายเมื่อผสมกับน้ำรวมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำก็คือน้ำเชื่อมนั่นเองค่ะ ต่อไปก็คือสารที่ละลายในน้ำไม่ได้นะคะ สารที่ละลายในน้ำไม่ได้ก็คือสารที่ไม่สามารถละลายในน้ำและไม่รวมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ดินทรายนะคะ ดินทรายไม่สามารถละลายรวมกับน้ำได้นะคะ ตัวอย่างที่สองก็คือน้ำมัน สังเกตนะคะว่าน้ำมันกับน้ำจะแยกส่วนกัน ดังนั้นน้ำมันจะไม่ละลายในน้ำค่ะ และอีกกรณีหนึ่งก็คือสารที่ละลายในน้ำได้บ้างบางส่วนนะคะ เป็นสารที่สามารถละลายในน้ำได้ แต่ก็ยังไม่สามารถรวมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำได้นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น แป้งมันนะคะนำมาผสมกับน้ำก็สามารถละลายในน้ำได้ แต่ละลายได้แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างที่สองก็คือดินนะคะ ดินก็สามารถละลายในน้ำได้ แต่ละลายได้บางส่วนก็คือละลายไม่หมดนะคะ ไม่สามารถรวมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำได้นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันเลยนะคะว่ามีสารละลายอะไรบ้าง สารละลายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือจัดเป็นสารละลายที่มีน้ำเป็นตัวทำละลาย และเกลือเป็นตัวถูกละลายนะคะ ต่อไปก็คือ น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูเป็นสารละลายนะคะ ก็จะมีน้ำเป็นตัวทำละลาย มีกรดแอซิติกนะคะ หรือกรดน้ำส้มเป็นตัวถูกละลายนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปก็คือน้ำอัดลมนะคะ น้ำอัดลมก็เป็นสารละลาย มีน้ำเป็นตัวทำละลาย และมีน้ำตาลกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นตัวถูกละลายนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปก็คือโซดานะคะ โซดาก็จะเป็นสารละลายชนิดหนึ่ง ซึ่งมีน้ำเป็นตัวทำละลาย และมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นตัวถูกละลายค่ะ ต่อไปก็คือแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคนะคะ แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคก็เป็นสารละลายเช่นเดียวกันเนาะ ซึ่งมีแอลกอฮอล์เป็นตัวทำละลาย และมีน้ำเป็นตัวถูกละลายนั่นเองค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายก็คือนาค นาคเป็นสารละลายที่เกิดจากทองแดงผสมกับเงินและทองคำ โดยทองแดงจะเป็นตัวทำละลาย เงินและทองคำจะเป็นตัวถูกละลายนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ทบทวนเรื่องการละลายของสารในน้ำแล้วนะคะ นอกจากนี้เด็กๆสามารถอ่านเพิ่มเติมในหนังสือวิทยาศาสตร์หน้า แปดสิบแปด ได้ นะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ทบทวนและอ่านเพิ่มเติมในหนังสือวิทยาศาสตร์หน้า แปดสิบแปด แล้วนะคะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นภาระงานของเด็กๆนะคะ โดยให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือวิทยาศาสตร์หน้า เก้าสิบสี่ นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม ข้อนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ก็คือในข้อที่หนึ่งให้เด็กๆยกตัวอย่างของสารที่สามารถละลายในน้ำได้ สารที่สามารถละลายในน้ำได้เป็นบางส่วน และสารที่ไม่ละลายในน้ำลงในแผนภาพนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ยกตัวอย่างมาว่าอะไรบ้างสามารถละลายในน้ำได้ อะไรบ้างที่สามารถละลายในน้ำได้เป็นบางส่วน และสารอะไรบ้างที่ไม่สามารถละลายในน้ำได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ให้เด็กๆระบุตัวทำละลายและตัวถูกละลายของสารที่กำหนดให้ต่อไปนี้มาดูนะคะว่ามีสารละลายอะไรบ้าง หนึ่งก็คือน้ำเชื่อมนะคะ เราก็มาดูว่าน้ำเชื่อมเกิดจากการผสมของอะไรบ้าง และมีอะไรเป็นตัวทำละลาย และอะไรเป็นตัวถูกละลาย เด็กๆก็สามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะ สารละลายที่สองก็คือน้ำเกลือนะคะ อะไรที่เป็นตัวทำละลาย และอะไรที่เป็นตัวถูกละลายนะคะ อันสุดท้ายก็คือน้ำโซดา น้ำโซดามีอะไรที่เป็นตัวทำละลาย และอะไรที่เป็นตัวถูกละลายนะคะ ต่อไปข้อที่สามข้อสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆยกตัวอย่างการละลายของสารที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน ก็คือการละลายของสารที่เด็กๆสามารถพบเห็นในชีวิตประจำวันของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆนั้นยกตัวอย่างมา สอง ตัวอย่างนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหน้า เก้าสิบสี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจน และก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งเข้าไปในอัลบั้มวิชาวิทยาศาสตร์ได้เลยนะคะสำหรับการทบทวนเรื่องการละลายของสารในน้ำในวันนี้ของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ